หยุด ผมหงอกภายในภายในหนึ่งเดือนกันเถอะโอ้โห ถ้าพูดอย่างนี้นะหยุดผมหงอกในที่นี้หมายถึงว่าหยุดการลุกลามผมหงอกไม่ให้ผมหงอกคุณเนี่ยลุกลามไปกว่านี้วิธีการง่ายนิดเดียวคุณต้องมีสมุนไพรตัวนี้ค่ะโอ้ยเก็บมาหลายวันแล้วเสลดพังพอนตัวผู้ต้องตัวผู้เลยนะเสลดพังพอนตัวผู้เนี่ยมันก็จะมีหนามเนาะเก็บมาหลายวันแล้วโอ้ยทิ่ม <laughs> นี่ นี่ คุณนำเสลดพังพอนตัวผู้เนี่ยนะเน้นไปที่ใบนะจะใส่กิ่งก้านนิดหน่อยใส่ไปได้ส่วนหนึ่งก็ตำรอแล้วล่ะค่ะส่วนหนึ่งตำรออยู่แล้ว ถ้าคุณใส่ก้านลงไปคุณต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าเขาจะมีหนามเนี่ยหนามเขาถ้าคุณตำไม่ดีนะยามที่คุณมาบีบเนี่ยมันจะตำนิ้วตำมือได้นะนี่เช็ดหน้า อ่าตำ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  ตำ ตำให้แหลกๆเลยที่สำคัญสุดๆช่วงนี้พอตำเสร็จแหลกแล้วคุณต้องใส่ค่ะใส่สิ่งนี้ลงไปน้ำค่ะใส่ไปไม่ต้องเยอะเนาะใส่ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ตำยังไม่ค่อยแหลกนะก็เลยแบบ ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเอานิ้วลงไปมากอ่ะเพราะมันมีหนามเยอะหนามมันแหลมอ่ะอ่ะก็จะได้อย่างนี้นี่บีบเบาๆหนามมันเยอะมันยังมีหนามอยู่เลยเนี่ยให้น้ำมันเข้มๆนะนี่คือใบมันน้อยไปมันก็จะจางนะคุณต้องทำให้น้ำเขาตรงนี้สีเข้มเขียวอือเลยนะหลังจากนั้นคุณลูบแล้วก็ลูบลงไปที่ผมหงอกตรงไหนหลอกคุณลูบลูบไปเถอะที่สำคัญสุดๆเมื่อลูบลงไปแล้วนะ ปล่อยทิ้งไว้แป๊บเดียวแห้งแล้วเมื่อแห้งแล้วทิ้งข้ามคืนได้เลยนะแห้งแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะแห้งปล่อยทิ้งข้ามคืนแล้วค่อยมาล้างด้วยน้ำเปล่าออกทำซ้ำอีกสักครั้งหรือสองครั้ง คลิปนี้คลิปนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะจะติด ย้อมผมเนี่ยติดได้ทนนานแล้วก็หยุดผมหงอกของคุณไม่เหมือนกับถ้าคุณใช้เคสารเคมีเนาะใครแล้วแต่ที่ใช้สารเคมีในการย้อมเยอะๆนะคุณสังเกตเนี่ยผมคุณจะขาวหมดทั้งหัวงอกหมดทั้งหัวยิ่งย้อมบ่อยนะถ้าใช้เคมีนะผมจะขาวหมดทั้งหัวเลยไปสังเกตสิดังนั้นคลิปนี้นะแนะนำทุกท่านเลยหัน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 กลับมาใช้สมุนไพรในการดูแลเส้นผมเพื่อหยุดผมหงอกภายในหนึ่งเดือนตามคลิปนี้กันดีกว่านะเพราะมันง่ายสุดๆแล้วอะวิธีการนี้ง่ายสุดแล้วเน่เน่ปัญหาเรื่องสุขภาพ มีความสำคัญที่สุดนะสุขภาพนะโดยเฉพาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกช่องท้องทั้งหลายนะอ่าใครมีปัญหาเรื่องนี้ไหมล่ะ รู้สึกนะมัน ดูอะไรหรือทำอะไรรีบๆเร่งๆเนี่ยทำไม่ได้มันรู้สึกใจเต้นผิดจังหวะหรือว่า จะออกกำลังกายเร็วๆอย่างเงี้ยใจเต้นผิดจังหวะแล้วมันทำต่อไม่ได้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องนี้ให้นึกถึงให้นึกถึงเบญพัชระเลยพี่หมอก็มีหลายคนให้พี่หมอให้คำแนะนำปรึกษาก็หายได้ดีมากๆเลยนะแล้วที่สำคัญสุดๆทำไมคุณต้องมีที่ปรึกษาที่ปรึกษาเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถโทรมาบอกเล่าบอกกล่าวอาการ ที่ปรึกษาก็จะให้คำแนะนำปรึกษาเบื้องต้น พร้อมแนะนำสมุนไพรไปให้ นี่แหละคือข้อดีที่คุณจำเป็นต้องมีที่ปรึกษา แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาการหลายอาการมันหายยากมากอะที่ปรึกษาช่วยคุณได้นะ ตรงนี้คุณมองข้ามไม่ได้เลยที่ปรึกษาเนี่ยช่วยเรื่องแบบปัญหาที่แบบหายากๆแก่คุณได้ ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายหัวใจเนี่ยหัวใจสุดๆมันอยู่ตรงนี้ มันทำให้คุณหายไงจากอาการเนี่ยใจเต้นเร็วๆใจเต้นไม่เป็นจังหวะเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆเนี่ยมันทำให้คุณหายเนี่ยข้อดีเนี่ยก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะโทรหาพี่หมอไม่ยากไม่ยากศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หกอยู่ในงบประมาณเบ็ดเสร็จตรงเนี้ย หกพันห้าร้อย บาทแนะนำจัดหาสมุนไพรให้ค่ะ